ได้หลายเรื่องบัวดาแล้วเหรอที่ว่าเรามาจอดอัน
เขาเจ้าหลบฝน
ตากผ้าบ่
ฝนตกตอนเรา ที่แรกอันนี้เราขึ้น
มันก็ตกใจเพราะอันเอื้อยกับพี่อายฉันได้ยินเนาะ <laughs> แม่ยูกิได้ยินกันวินเนาะบ่รู้จักสอนไรนู่นซะแล้วเนาะศูนย์เนาะ
บ่ เขาเจ้าก็หลบฝน
เออ
เจ้าของน่ะกะเทย
เออ
ฟังเหตุผลแหน่แหม
อารมณ์ไม่ดีเราต้องมีเหตุผลนะบางอย่าง
เออ
อ้าวสูแปลว่าสูโจมตีกูตินี่
โจม
เนี่ย
ก็ได้อ่ะกูยอมผิดก็ได้วะ
กะเทยบ่มีเหตุผล เราก็ต้องปาดขี้มัน
น้องเก๋ทำหยังกินจ้า
เป็นแม่ครัวหัวป่า อันนี้คันเราบ่เฮ็ด
เอาไหมขอโทษไหม
ขี้ออก มันก็ขม
พี่น้องขอโทษนะรถลูกกูนี่นะ
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนการตำนะคะ
เออ เอาจังซี่ซะให้มันแล้วซะเซี่ยว
นั่นล่ะเพิ่นก็วางซั่นล่ะ
แดกกาบแม่มันโดดมาเข้าไข่ดิ
บักนาว
เอายายเอา หั่นใส่กัน
เนี่ยมันหอมอยู่ใส่โลด
เออหั่นแหม มัน มันให้ได้คุยแหน่
จะมาคุยอีหยังสาว
เอ้เสียหมอ
ก็ใส่แว่นนี่นี่
เออ เก่งตาเจ้าของแต่ว่าหันโคกมาหาเรานี่ล่ะหันมานี่หันมาอีก
ใบบักกูดมันบ่ฟ้งเดะล่ะ
สูก็บ่ได้เก่งใจแขนกูนี่เนาะแขนกูเฮงหน่อยก็สูนี่
เอาแขนผู้ชายแหมก็ชาย
ผู้ชายแม่นกูไปชอบเลยนู่นนี่นี่
ชายแท้แม่นติ
ต่ำเท่าแต่จ้าจนหัว
พี่ซะแท้อยู่พี่
เบิ่งดู อั่น แต่ละคนพี่น้อง
แท้แท้แม่งเบาอยู่หั่นว่องว่องอยู่หั่น
พี่น้องมาเบิ่งแต่ละคนดู
คือต่ำพักแต่จ้าจนหัวสั่นมาซะ
บ่เลาสั่นแต่ใด
พี่ก็ว่าให้หนูข้างเนาะจ้า
จมดีเนาะ
จัก จมดีดี ซ้อก็ดาย เบิ่งดูใส่ฮอดหญ้า
หงายอีหลี
แตกไปเลย
เอาให้แม่ใหญ่เรณูแหน่
อ๋อบ่คงบ่แหลกหรอกสู
แรงกะเทยเฒ่า
เฮงแม่ออนไลน์แล้วลูก
โอ้ เนาะ
คิดฮอดแม่แท้
เนี่ยตำหยาบๆมันเสียมันแสบนะแล้วเก
บ่ยามหิวข้าวแรงแรงนี่แหมคิดพ้อบ่คิดพ้อแม่เจ้าของยามหิวข้าวแรงแรงนี่เดะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เออ
เมื่อกี้ถอนแม่แล้วก็พริกติดถุงหย่อนสามเมตรสี่เมตรหลังสถานชั่ว ตอนจะได้สิ
แต่
บ่ได้ทำให้น้องทานค่ะ ทำทานเองค่ะ
ปลาแดกยันน้ำปลายัน
น้องอิงดาวไปไหนคะ หนูไม่อยากพูดถึงเลยค่ะตอนเนี้ย
อันนี้น็อกน็อกดาวน์แล้ว
หลับค่ะ
ก็หาข้าวต้มแล้วนะฮะ
เพิ่นหลับ
เพราะว่าตอนนี้เขาป่วย
ก็ซื้อโจ๊กไปเพิ่นแล้ว
ก็หยอดน้ำข้าวต้มไปแล้ว
น้องขับรถค่ะ น้องก็เลยพักผ่อน
ใช่ อุ๊ย นี่เจ้าบอกนะ แต่ว่ากินไม่เป็นหรอกค่ะ หนูไม่เคยกินอย่างนี้
มึงอย่ากินให้กูเบิ้ลกูเตะปากกันเด้อ
อ้าว
ฮะมีแต่ละหอมนะมาเก็บไว้ร่วมกันทำไม เพื่ออยากเฮ็ดกินเพื่อนาน
อ้าว
อันนี้หมกเด้อพี่น้อง
ข้างเสียเด้
คือว่าหอมซั่นอ๋อถามหาหอมผัก
เอ
ว่าเป็น้ขอหอมเท่าเนาะ
ย
อืม
นี่ไม่ใช่นี่ เสยข้างอย่างเดียวดิแค่ที
แซ่บบ่มันจะได้กินมื้อคืนคนหลายบ่อุ๊ย
รูปชั่ว ตามคนแต่ว่า
หลาย
ตามคนแต่ว่าความเมาหลายซื่อๆ
มันก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
ให้เพิ่นเบิ่งนั่นมีกุ้งเต้นเห็นไหมยั่วแยบแยบใจอู้หอม
สุกไปเนี่ย
สุกแล้ว
แดกซะแล้ว รวยฟงลงลงมาแล้วยามแรกนั่นถอดใส่ออกมาให้กูเห็น
ลูกโดดยายใส่พริกหมดแล้วบ่
ที่จริงมันกินดิบได้นะคะทุกคน อย่าดราม่ากันนะเนี่ย
กินได้ดีฮะ กินได้เราทำสะอาดแล้ว
แล้วน้องตายแล้วแหละ น้องตายแล้ว
เอาอันนั้นมาแม่ข้าวคั่ว
เฮ้ยเขากลัวอยู่ใดวะอืมไก่อิหยังนี่ไก่เกยอิหยังนี่
ใส่หั่น
เขากลัวอยู่ไสเบิ่งซอยกันหั่นนี่สร้างเว้าอยู่หั่นบ่ได้สิแตกง่ายดอกเบิ่ง
อยู่ในถุงกุ้งเด้ถุงกุ้งอยู่ไสกุ้ง
ได้ซื้ออยู่บ่
ซื้อตั่ว
บ้า ชื่ออยู่เนาะอันนี้ข้าวเหนียวแหม
โอเค
นี่เตาเกเตาเกมันสิถูกบ่วะละหน้าเด้บัดนี้
โอ้
อันนี้บักนาวนี่เพิ่นแถมฟรีให้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
คิดฮอดไปสอนกุ้งมาอยู่นาแหมแล้วก็อั่นเอาบักพริกข้าวคั่วไปพู้นเลยเดะอีหลีไปเฮ็ดกินแบบสดสดแหมแซ่บแซ่บไปสอนกุ้งกับสอนอั่นปลาซิว
บ่แซ่บคักเนาะ
แม่นอีหลี
ยายเอาลูกโดดมาหักใส่แหม
เดี๋ยวเราค่อยหั่นฝอยดีกว่าก้อยกุ้งแม่นบ่
แม่น
ก้อยกุ้งเราจั่งหั่นฝอยกัน
บ่นี่แหมใส่อั่นหมกนี่แหม
บ่บ่บ่อันนั้นเฮ็ดอ่อมเก๋ๆซื่อๆนี่แหมปลาเกเฮ็ดแต่แซ่บให้จั่งซี้หอมคัก
อันนี้
ไปลงไฟเถอะยายมันนานได้กิน
แต่ระดับข้าวนั่น
โอ๊ยก็ต้องคนให้มันเข้ากันก่อนตั่วหนูเฮ็ดกินบ่เป็นอยู่ซื่อซื่อ
อืม
ห้ามให้เอื้อยแพรวเป็นแม่ครัวเด้อจ้า เสียดายของว่าซั่นมันคือสูนบัดนี้
เป็นเงินก็พอแล้ว
อืม
หือกินมานั่นเลย
คือจั่งอันนั้นบ่ หากินข้าว
เอาค่ะเนี่ย
ต่อมาเราจะมาทำก้อยโคโยตี
เอาให้ดีตำบ่
บัว
หรือว่าตำทำเป็นตัว
ตัวเลย
ปัดนี่ออกมาไปเลยนั่งทำถูกนั่ง
เส้นหน่อยเซฟหน่อย
ทำไมซูรี่มีปัญหาอะไร กับการพิมพ์
ยายเอาบัก
เพราะว่าพี่นะครับ พิมพ์ไม่ถูก
ยายบักนาวเขาอยู่ใส่ยาย เอาฟ้ามาฟ้าอันนี้มาปาดปาดให้ไหม
เว้ยเต้นแล้วเต้นแล้ว
ฟ้ามา
เดี๋ยวป้าตัวจะได้กินถือเบื้องอันอุปกรณ์การนั้นเครื่องครัวเฮา
เอาถุงบักนาวที่เราแถมมาให้อยู่ใส่
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อันนี้เป็นตะน้ำหลายหาด้วยนี่เอาซองเลยฟาดเลยฟาดจั่วเลย
นี่บักกอกเนาะ
ประกอบอยู่สำนักงานเฮาแหมเขาบ่รู้เนาะมันสิมีเนาะ
ตอนนี้มันกำลังอ่อนแกงป่า
อุ๊ยเสียดาย
แล้วก็ก้อยกุ้งค่ะ ก้อยกุ้งเต้นแล้วก็แกงปลากระแยงค่ะ
อืมยาย
ไม่เนี่ย
บักนาวมันนั่นโอ้ยมาจับใส่กันไหม
โอ้ยมันเหียสู
แบบเยอะ
คนน่ะมันเหียเต้นดองๆอยู่นี่
อุ๊ยอุ๊ยร้อง
เปียตัวหนึ่ง
ชัดมันเลยกินข้าวเสร็จเธออิ่มพอดีเงินกับข้าวเสร็จ
เอาเราลืมซื้อหอมใส่ตะไคร้แค่ไหนบ่
ใส่แก้มท่านเลยหอมหอม
อืม
หอมหัวแดงเด้เอามาค่ะเอาส้มใส่
ฉันก็ว่า
ผู้อิ่มเลย
เอา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอโอเคแล้วนะแล้วจิ้มก้อยกุ้งแล้วแล้ว
ซิม ว้าว
ได้แล้วได้แล้ว
จังหน่อยจังหน่อย
หอมมาก โอ้
มาค่ะพี่น้องสุกแล้วค่ะ แล้วก็กุ้งเต้นนะคะ มาค่ะพี่น้อง แล้วก็เกี่ยวปลาแดก
ใครไม่ยังไง
นี่บ่
นี่ค่ะ
โอเคค่ะพี่น้องมาได้กินข้าวน้ำกันค่ะไป
ครับผม
บ๊ายบาย.